สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่อง เอวาสตอรี่ นะคะสำหรับคลิปในวันนี้พี่มานำเสนอเมนู ตะโก้สาคูสองใจค่ะก่อนที่จะไปรับชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะเอาละค่ะไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะก่อนที่จะทำอาหารนะคะล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยค่ะเอาละค่ะต่อมาเราก็มาคั้นน้ำกะทิสดกันเลยค่ะ โอเคค่ะต่อมาเราก็มาหั่นข้าวโพดกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำตัว ขนมตะโก้สาคูของเราค่ะเราก็นำน้ำเทลงในภาชนะแล้วก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะเมื่อน้ำเดือดถึงเทสาคูลงไปค่ะ สาคูเราจะล้างก่อน 1-2 น้ำหรือ เราจะไม่ล้างก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เทเม็ดข้าวโพดดิบลงไปค่ะ จากนั้นเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะอย่าละมือค่ะ เมื่อข้าวโพดสุกแล้วก็เม็ดสาคูเป็นเม็ดสีขาวๆตรงใจกลางนิดนึงนะคะจากนั้นให้เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปในช่วงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำเกลือลงไปค่ะ น้ำตาลค่ะ จากนั้นก็คนให้เกลือน้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นเราก็ปิดเตาแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ ตัวสาคูที่เราคน เริ่มเย็นตัวลงสักนิดนึงนะคะเราก็ ตักลงในภาชนะของเราได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะของพี่ภาชนะก็จะเป็น ถ้วยพลาสติกนะคะแล้วก็ รองด้วยใบเตยค่ะ จากนั้นเราก็ตักลงไปเลยนะคะพอให้เผื่อที่จะราดกะทิด้านบนด้วยนะคะ โอเคค่ะต่อมาเราก็มาทำกะทิราดหน้ากันนะคะเราก็นำส่วนผสมของแห้งนะคะน้ำตาลเกลือ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ ตีให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ผสมน้ำกะทิลงไปค่ะ เมื่อเราผสมน้ำกะทิลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็กรองไปหนึ่งรอบค่ะ ที่เรากรองนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งที่เรากวนสำเร็จออกมาเขาเนียนสวยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปกวนได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการกวนค่ะ เวลาทั้งหมดที่พี่ใช้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เราจะกวนไม่ให้ละมือเลยนะคะ กวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เมื่อเขาจะสุกเขาจะข้นตัวขึ้นมาค่ะ ตัวแป้งเขาสุกเขาข้นขึ้นมานะคะ ช่วงที่เขาข้นขึ้นมาเราพยายามคนเร็วๆนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่ เกิดการเกาะตัวเป็นก้อนนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ นำไปเทลงในภาชนะที่เราจะใช้ในการ ราดหน้าขนมของเรานะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ on top ด้วย ข้าวโพดต้มสุกนะคะ แล้วแต่ตามสไตล์ของใครเลยค่ะ ว่าจะตกแต่งยังไงนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ พี่จะสาธิตวิธี โชว์หน้าของ ขนมตะโก้นะคะ ก็คือเราจะเอาตัวกะทิราดหน้านะคะ ลงไปก่อนค่ะ โดยที่เราเอาใบเตยรองภาชนะก่อนนะคะ จากนั้นก็เทกะทิราดหน้าลงไปค่ะ เมื่อเราเทกะทิราดหน้าลงไปเราก็รอสักพักนะคะ เพื่อให้กะทิเขาแข็งตัวค่ะ เมื่อเขาแข็งตัวแล้วนะคะ เราก็นำตัวตะโก้สาคูนะคะ ไปวางไว้บนด้านหน้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือตะโก้สาคูโชว์หน้านะคะ ซึ่งในคลิปนี้พี่จะทำใน2สไตล์นะคะ ก็คือกะทิราดหน้าและก็ตะโก้โชว์หน้านะคะ
เอาละค่ะ มาดูหน้าตาของขนมตะโก้ของเรานะคะทำไมถึงเรียกว่าตะโก้สองใจนะคะ เพราะว่า แบบหนึ่งเราจะโชว์หน้าของตะโก้มะพร้าวอ่อนแล้วก็ข้าวโพดนะคะ อีกแบบหนึ่งเราก็จะโชว์หน้ากะทินะคะ นั่นแหละค่ะถึงของคำว่าตะโก้สองใจนะคะ
มาดูรสชาติของเขากันค่ะ รสชาติของตะโก้นะคะ จะออกหวานเค็มนิดๆ แล้วก็มันกะทินะคะ แล้วก็ได้รสสัมผัสของข้าวโพดสุกนะคะ แล้วก็หอมเนื้อมะพร้าวอ่อนของเราด้วยค่ะ ชิมดูรสชาติแล้วเข้ากันค่ะ ชื่นใจมากเลย เมนูนี้จัดว่าทำง่ายมากเลยนะคะ ลองเอาไปทำทานดูนะคะท่านผู้ชมไม่ยากเลยค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะด้วย ดูมาถึงช่วงนี้แล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไร สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
ค่ะดูคลิปแล้วนะคะได้รับประโยชน์และชอบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมค่ะสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ